ทำอะไรทำอะไร
นี่แหละพรรคเจิ้นตง พวกอันธพาลไอ้คนหน้าเลือดจะฆ่าเมียชาวบ้าน เรียกหัวหน้าของพวกแกออกมา
พูดจาเหลวไหลอะไรเนี่ยพรรคเจิ้นตงเราไม่เคยทำเรื่องที่รังแกชาวบ้านนะ
ยังมีหน้ามาพูดโกหกอีกเหรอ
พี่เสี่ยวเหยียนช่วยฉันเร็วมือก็จะหักอยู่แล้ว
ดูท่าทางข้างเดียวไม่พอต้องหักอีกข้างละมั้ง
ลุย
ไม่แก่
ไวจริงๆ
เจ้า
โอ้ย โอ้ย อะไร
ปืน
รู้บ้างหรือเปล่าว่าที่นี่มันที่ไหน ถึงเข้ามาก่อกวน
คิดไม่ถึงว่าคนดูแลที่นี่จะเป็นผู้หญิงที่สวยขนาดนี้
เจ็บปวด
รีบปล่อยพี่น้องเราเดี๋ยวนี้
เขาต้องการอะไรกันแน่
ฉันดูตัวเธอแล้วน่าจะหาสามีดีๆได้นะทำไมตกอับมาอยู่ที่นี่ มาเป็นคนของพรรคละสิ ฉันว่าที่บ้านเธอคงไม่ได้สั่งสอน หรือไม่ก็คงไม่รู้จักอ่อนโยน
ไม่ธรรมดาเลยนะ เป็นแค่ผู้หญิงคนเดียวก็กล้ามาบุกพรรคเจิ้นตง ไปไล่ลี่ใช้เธอมาใช่ไหม
ใครคือไปไล่ลี่ไม่มีใครใช้ฉันมา ฉันแค่มาพูดเรื่องเหตุผล คนอย่างพวกเธอไม่ว่าจะเป็นพรรคไหน ก็อาศัยคนมากกว่าที่วางอำนาจบาดใหญ่ไปทั่ว
นอกจากไปไล่ลี่แล้วใครจะกล้ามาก่อกวนที่นี่เล่า
คนอย่างพวกเธออย่าเปิดสำนักกังฟูรับลูกศิษย์เลยจะดีกว่านะ
พูดพอหรือยัง บุกเข้ามาพรรคเราแถมยังทำร้ายพี่น้องเราอีก พวกเราไม่ปล่อยเอาไว้แน่
อ๋ออย่างนั้นเหรอ ได้ วันนี้ฉันเองก็อยากสนุกสักวัน
มีอะไรอ่ะ
อาจารย์
หาเรื่อง
แกล้งแกล้งนั่นแหละแก่นั่นแหละหาเรื่อง
คนที่จ้องอยู่แน่
หยงจัน
แม่
เนี่ยแม่อาจารย์เจ็บตัวไปแล้วพวกเรา
一生不变，永不退避，让单心一剑创出完美，无愧。